อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มาพบกับคุณครูซูฮัยมี สะละมะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีน อิทธิพลของอารยธรรมจีน การรับอารยธรรมจีนของแต่ละอาณาจักรจะมีความแตกต่างกัน เวียดนามได้รับอิทธิพลอารยธรรมจีนมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ตัวอย่างอิทธิพลของอารยธรรม อารยธรรมจีนใน ไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก ด้านอักษรศาสตร์วรรณกรรมจีนที่แพร่หลายในดินแดนนี้ เช่นสามก๊ก ไซอิ๋ว เป็นต้น สอง ด้านการค้าขายและการเดินเรือ ตั้งแต่สมัยอยุธยาไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อาศัยชาวจีนทำหน้าที่เดินเรือ ใช้วิธีการเดินเรือแบบจีน และการนำลูกคิดจากจีนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สาม ด้านศาสนา พระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีนและวัฒนธรรมจีน จึงเกิดประเพณีการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษประเพณีการกินเจและวันตรุษจีน นั่นเอง สี่ ศิลปวิทยาการ เวียดนามรับรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมจากจีน ส่วนไทยได้รับอิทธิพลงานจิตรกรรมและการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีน เช่นภาพจิตรกรรมฝาผนัง วัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้น ด้านวิถีชีวิต วัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เช่นการทำอาหาร แบบผัด การใช้กระทะ การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบ การดื่มน้ำชา การใช้กระดาษ เป็นต้น คำถามท้ายบทข้อที่หนึ่ง ประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนมากที่สุดคือประเทศใด ก ไทย ข เวียดนาม ข้อคอควาย กัมพูชา งองู มาเลเซีย คำตอบที่ถูกต้องก็คือเวียดนาม เพราะอยู่ใกล้กับจีนและเคยถูกจีนปกครองนั่นเอง